คุณบุรินทร์คะในมุมของ ตัวเลข GDP ตัวเลขเศรษฐกิจทุกครั้งเลยที่เวลาออกมา เราก็จะโดนเอาไปเปรียบเทียบและกับอาเซียนกับเวียดนาม ตอนนี้เวียดนามก็ 6.9% และเราก็น่าจะเป็นท้ายๆของอาเซียน ถามจริงๆค่ะว่าเราแบบไปไม่ถึงไหนจริงๆเลยขนาดนั้นหรอหรือว่าเราจะต้องเราเหนื่อยขนาดนั้นเราจะลืมตาอ้าปากยังไงเพื่อให้ GDP เราขึ้นไปเติบโตให้มันทัดเทียมกับ ประเทศอื่นๆในอาเซียนเขาได้บ้าง
คือผมว่าไอ้ตัวเลขที่เขาเอาตัวเลข GDP มาเปรียบเทียบกันมันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆอย่างเอาสมมติคนเงินเดือนล้านหนึ่งเงินเดือนขึ้น 2% แต่คนเงินเดือน10,000ขึ้น 10% อย่างเงี้ยนะฮะมันคนละไซส์กันนะเพราะฉะนั้นผมว่าการเปรียบเทียบเนี่ยผมว่ามันคนละฐานกัน เพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็คือมันไม่ควรจะเปรียบเทียบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันคนละ cycle ของการเติบโตนะแบบของเราเศรษฐกิจอาจจะค่อนข้าง mature แล้วนะถ้าเป็น 30 ปีก่อนเราอาจจะโต 8-9% อ่ะ มันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้มันคนละ stage ของการพัฒนาของทางภาพเศรษฐกิจ แต่ผมว่าเราแค่เปรียบเทียบกับตัวเองดีกว่า สมมติเราคิดว่าศักยภาพเราได้ 3% ทำยังไงให้เราถึง 3% แล้วทำไงให้เราดีกว่านี้ อันนี้ผมว่าสำคัญกว่า การเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเราควรจะเปรียบเทียบกับประเทศที่ระดับ GDP เท่ากัน ระดับ GDP ต่อหัวพอๆกันไอ้พวกนี้เราควรจะเปรียบเทียบแต่ไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นอย่างเวียดนามเขาก็ GDP ต่ำกว่าเรานะ GDP ต่อหัวก็ต่ำกว่าเรานะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบพวกนี้ มันอาจจะไม่ได้สะท้อนอะไรมาก แต่ผมว่าเราอาจจะดูได้ แต่ถามว่าเราควรจะดูประเทศที่ เขาเรียกว่าการพัฒนาอยู่ระดับประมาณเดียวกัน ตรงนี้แล้วลองดูว่านโยบายเราเนี่ยมันขาดอะไรไปนะหรือทำอะไรได้ดีกว่านี้ ผมว่าตอนนี้ทุกคนชี้ปัญหา ทุกคนไม่ได้เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะทุกคนบอกปัญหาของเราคืออะไรหนึ่งกฎหมายนะเรื่องระบบภาษีนะเรื่องความโปร่งใสเรื่อง ความรวดเร็วของภาครัฐอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าเรื่องการเมืองไอ้พวกเนี้ยผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่า self inflicted wounds คือมันเป็นอะไรที่เราแก้เองได้หมด เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านแน่นอนถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านก็ให้เขารู้ว่าโอเคเราควรจะเปรียบเทียบว่าเพื่อนบ้านเขาทำอะไร แล้วเราควรจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าอันนั้นนะควรเป็นแต่ถ้าเอาตัวเลข GDP มาเปรียบเทียบกันผมว่าอาจจะไม่ได้ มีนัยยะขนาดนั้นนะครับ
เห็นด้วยกับคุณบุรินทร์ค่ะว่าเราควรจะแก้ปัญหาในบ้านเราก่อนเพื่อที่เราจะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันกับประเทศ อื่นๆได้ไม่ใช่เอาไปเปรียบเทียบแล้วมันคนละไซส์กันจริงๆอย่างที่คุณบุรินทร์ว่านะคะ
ผมว่าต้องมองว่าตอนนี้ เราแข่งขันกับทั่วโลก นะครับเพราะนั้น ถ้าเราไม่ได้ดีที่สุดในโลกเนี่ยคือสมัยก่อนโลกมันไม่ได้เป็นโลกที่ใกล้กันขนาดนี้ตอนนี้ทุกอย่างมัน connectivity ข้อมูลมันไปได้เร็วนะคนเดินทางได้ง่ายคนย้ายประเทศได้ง่ายเพราะนั้นเวลาเรามองประเทศเราเนี่ย เราต้องมองว่าเราแข่งกับ โลกได้ไหมนะไม่ได้แข่งกับแค่เพื่อนบ้านด้วยนะฮะแข่งกันทั้งโลกเพราะตอนนี้เหมือนทุกคนก็แย่งกันอ่ะผมพูดถึงเรื่องศักยภาพของคนตอนนี้ทุกคนเจอปัญหาคล้ายกันคือแรงงานน้อยลงในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็เจอเรื่อง aging population นะเรื่องแรงงานลดลงทุกคนก็พยายามดึงคนเก่งๆเข้าไปเพราะนั้นโอ้โหนโยบายของเขานี่แบบเปิดอ้าแขนรับแบบ โฆษณาอย่างดีนะครับแล้วก็มีการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนานานะครับเพราะนั้น ตรงนี้เองเวลาเราจะดึงเนี่ยเราอย่าไปมองว่าโอเคเราค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแต่เราต้องเร็วต้องไวนะทุกอย่างจะต้องเป็น international best practice นะว่าต่างประเทศเขาทำอะไรเราก็ต้องพยายามทำอย่างนั้นนะคือผมว่าของเราเนี่ยหลายๆอย่างมัน ขบวนการอะไรต่างๆกระบวนการต่างๆในการปรับ กฎเกณฑ์ต่างๆมันช้าช้ามากผมก็อยากให้ตรงเนี้ย เราช่วยกันนะเขาเข้าใจว่า ทุกการเมืองของประเทศก็มีปัญหานะแต่ของเราเนี่ยมัน อาจจะไม่ได้เริ่มจุดเริ่มที่ดีของเขา เขาประเทศเขาเจริญแล้วแล้วเขามีปัญหานะแต่ของเรากำลังพัฒนาอยู่เพราะนั้นยิ่งกำลังพัฒนาเนี่ยยิ่งต้องทำให้ตัวเองดี แบบทุกอย่างต้องไวต้องเร็วนะฮะ คือบางประเทศอื่นเขาอะอย่างไปประเทศต่างประเทศผมไปฟังใน YouTube เขาบอกว่าอังกฤษเนี่ย <laughs> อังกฤษเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยตัวเองเหมือนแบบเป็นโรงแรม5ดาว นะฮะแต่ตอนนี้ทุกคนเป็นโรงแรม5ดาวกันหมดทุกคนเป็นแล้วนะฮะแต่อังกฤษยังคิดว่าตัวเองเป็นโรงแรม5ดาวก็ยังชาร์จโรงแรมราคาแพงอยู่แต่ในขณะที่ ตัวเองคิดว่าตัวเอง5ดาวแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่5ดาวแล้วแต่ยังชาร์จราคา5ดาวผมก็เลยว่าคนเขาเปรียบเทียบอันนี้ได้ดีนะว่าเขามี image ของประเทศเขาว่าทุกอย่างมันดีแต่ว่าเขาเริ่มมาจากฐานที่ดีไงมันก็ค่อยๆแผ่วมันก็ยังดีอยู่แต่ของเราเนี่ยฐานเราอาจจะไม่ได้ดีแต่ต้นเพราะนั้นเราต้องยิ่งเร่งตัวพัฒนา นะเราต้องทำกฎเกณฑ์ต่างๆทำเขาเรียกว่าภาครัฐต้องมีประสิทธิภาพนะมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำหลายๆอย่างให้ว่องไวขึ้นนะจะได้แข่งขันกับโลกได้นะผมว่าอันนี้ทุกคนเห็นคล้ายๆกันนะว่าภาครัฐของเราในบางเรื่องเนี่ยอาจจะมีความล่าช้านะไม่ได้บอกว่าทุกเรื่องนะแต่บางเรื่องที่โดยเฉพาะเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยบางทีมันติดนู่นติดนี่นะแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาก็ยังไม่จบนะผมว่าหลายประเทศก็ใช้ เนี่ยใช้กลุ่ม AI เข้ามานะเพื่อลดขั้นตอนนะใช้คอมพิวเตอร์ใช้ดิจิทัล digital government เข้ามาพวกนี้ผมอยากจะฝากไว้
ขออีกสักหนึ่งคำถามค่ะ อันนี้เป็นสิ่ง ที่คุณบุรินทร์อยากจะฝากถึงรัฐบาลเป็นคำแนะนำก็แล้วกันสำหรับผู้กำหนดนโยบาย แต่ถ้าในมุมของประชาชนค่ะคุณบุรินทร์คะบางคนก็มองว่าโอ้เศรษฐกิจก็โตนะ GDP เราก็เป็นบวก 2.3% แต่ถ้าเราไปลงไปดูลง พ่อค้าแม่ค้าจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นถ้าคำแนะนำสำหรับประชาชนในช่วงที่เศรษฐกิจของเรายังเป็นแบบนี้ค่ะคุณบุรินทร์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
แน่นอนก็ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอาจจะต้องประหยัด นะครับแล้วก็ต้องลองหารายได้ที่อื่นแล้วก็พยายามเพิ่มทักษะให้ตัวเองอันนี้พูดง่ายแต่มันทำยากนะเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนก็แค่ทำงานทั้งวันก็หมดแรงแล้วผมว่าอันเนี้ยอาจจะภาครัฐอาจจะช่วยได้นะครับแต่ผมว่าเราต้องคงต้องดิ้นรนนะถ้าคิดว่า ถ้าทำธุรกิจแล้วมันเหมือนเดิมเนี่ยมันไปไม่รอดเนี่ยเราต้องหาวิธีใหม่นะอาจจะต้องมีการอย่างที่เมืองนอกเขาจะเน้นเรื่อง R&D นะอย่างสมมุติเราทำขนมเนี่ย ของเรามีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นไหมนะหรือเราทำของกินของใช้เนี่ยมันมีอะไรที่ คนอื่นทำแข่งกับเราไม่ได้เนี่ยมันก็คือการใช้ innovation เข้ามานะผมว่าเราคงต้องไปทางนั้นเพราะว่าตอนนี้ถ้าด้านการผลิตเนี่ยเอาจริงๆเราคงสู้ ทางเมืองจีนไม่ได้ถ้าเราผลิตสินค้าเหมือนจีนจีนสามารถผลิตเหมือนเราได้เร็วกว่าถูกกว่าเพราะฉะนั้นถ้าด้านการผลิตโต้งๆเนี่ยเราคงสู้ไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีอ่ะเราใส่อะไรที่มันเป็น local content อ่ะอย่างเช่นมีอะไรที่แบบ เป็นของไทยเท่านั้นอ่ะคนอื่นทำไม่ได้เป็นสูตรของเราอ่ะอย่างเช่นเหมือนทุกคนบอกว่าทุกคนทำโคคาโคล่าได้แต่โคคาโคล่ามีสูตรพิเศษที่แบบอ่ะยังไงทุกคนก็ต้องกินโคคาโคล่ามาอย่างนั้นเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราทำของกินของใช้เรามีอะไรที่แบบเฉพาะคนไทยเท่านั้นทำได้อย่างตอนนี้ต่างประเทศเราเห็น เมืองนอกเขาก็ใช้ handmade อ่ะไม่ใช่ใช้เครื่องมือทำอันนี้เรามีอะไรที่เรา handmade เข้ามาอ่ะเพิ่มความพิเศษเข้าไปนะเพิ่มเป็นการ add value เข้าไป นะทำให้เขาคนอื่นแข่งไม่ได้เอาก็ handmade นี่คุณมีเครื่องคุณทำได้ถูกป่ะแต่คุณไม่ใช่ handmade อ่ะก็ขายแบบขาย แบรนด์เนมขายเรื่อง ชื่อเสียงหรือ story หรืออะไรที่เขาเรียกว่าเป็น legacy นะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น มีเรื่องราวขายใส่เรื่องราวเข้าไปอ่ะสูตรนี้ ทำมา200ปีได้มาจากในวังอะไรอย่างเงี้ยครับคืออะไรที่แบบคนอื่นทำไม่ได้นะแล้วก็คนอื่นไม่ได้เลียนแบบง่ายๆอันเนี้ยถ้ามันเป็นการที่เมืองนอกก็คือเหมือนเป็นอะไรที่เราสามารถเป็นจดสิทธิบัตรได้ ซึ่งอันนี้มันอาจจะไปไกลแต่ผมว่ามันต้องมองทางนั้นว่าเรามีอะไรที่เราสามารถแตกต่างได้กับคนอื่น